ไตนักนสักเสบรุนแรงแค่ไหนครับมีอาการปวดนะคะอืมปวดที่โพรงจมูกค่ะแล้วก็ลามขึ้นไปที่คิ้วที่คิ้วจะหนักหนักที่ศีรษะหนักศีรษะเลยจะปวดเป็นระยะหรือว่าปวดเป็นยังไงช่วงไหนก็จะปวดคือในช่วงเช้าที่ตื่นขึ้นมาค่ะในช่วงเช้าเช้าก็จะเป็นระยะแบบว่าหนึ่งเดือนเนี่ยเป็นหนึ่งสองครั้งอะค่ะถ้าเป็นอาการมากๆเนี่ยมันจะเหมือนคล้ายๆเราเป็นไข้ ค่ะมันก็จะต้องทานยาทานยาแก้แพ้แล้วก็เพื่อบรรเทาอาการไม่ให้มันมีน้ำมูกไม่งั้นมันจะปวดแล้วก็ทำงานไม่ได้ปวดศีรษะปวดโพรงจมูกแล้วก็แล้วก็คือถ้าไม่งั้นเราก็ต้องเช้าขึ้นมาค่ะต้องใช้น้ำเกลือค่ะล้างจมูกล้างจมูกยังไม่หายอีกใช่ไหมคะก็ต้องใช้ยาพ่นใช้ยาพ่นอีกใช่ค่ะอันนี้ใครเป็นคนบอกฮะก็คือถามจากเพื่อนที่เขาเป็น ถามจากเพื่อนที่เป็นใช่ทำไมไม่ถามหมอฮะไม,ไม่คือว่าไปจะไปพบหมอเนี่ยคือเหมือนอาการมันก็พอจะไปมันก็ไม่ได้เป็นนี่ค่ะก็เลยไม่ได้ไปคือตั้งใจจะไปหาอ,อาการก็หายไปใช่ค่ะโอยไม่ตั้งใจไว้ตลอดเวลาเลยลหระฮะคิดไว้ตลอดเลย <laughs> หรือไม่นั้นก็หาหมอมาอยู่ที่บ้านกลัวหมอค่ะไม่อยากกลัวหมอด้วย,วยอ๋อ ก็เลยไม่ยอมไปหาหมอใช่ค่ะก็ปล่อยให้มันเป็นเรื้อรลังอย่างนี้แต่ถามเพื่อนเอาใช่แล้วก็เป็นอย่างนี้มาตลอดกี่ปีคนะก็แรกๆนะคะตอนที่ทํางานอยู่ที่ชอะอำเนี่ยค่ะตอนนั้นอยู่ก็ค,คือมันจะมีลมทะเลทําให้เราตื่นเช้าขึ้นมามีน้ํามัวะะ่วค่ะไหลใสๆเลยะคะ่ะก็เป็นอย่างนี้ตลอดแล้วเราก็ไม่รู้อะไรก็นึกว่าแพ้อากาศ เฮ้ยอยู่ลมอยู่ชายทะเลมีลมทะเลใช่ค่ะแต่มีน้ำมูกมีน้ำมูกใสๆมันก็ไม่ใช่อากาศบริสุทธิ์ของกลิ่นไอทะเลเลยเนี่ยคิดว่าเรา่ะ่มแพ้ตัวเองนะฮะใช่แล้วก็พอเป็นอย่างงี้นะคะอยู่ที่นั่นสามปีเราก็เราคิดว่าเราเป็นภูมิแพ้แต่พอย้ายมาทํางานที่กรุงเทพค่ะ อาการนี้มันก็ไม่ค่อยมีแต่พอมาอยู่ห้องแอร์เราก็เป็นในลักษณะที่ว่าเหมือนที่บอกเมื่อกี้ค่ะปวดพงจมูกแล้วก็ลามขึ้นไปที่คิ้วอะไรเงี้ยแล้วก็หนักๆที่ศีรษะเดี๋ยวใครเป็นคนบอกว่าเป็นไซนัสซักเซไม่ไม่มีใครบอกนะคะแต่คือว่านักก็ดูในอินเทอร์เนะะ็ตค่ะว่าอาการอย่างเงี้ยโโคือเป็นอะไรเออเนี่ยแหละคนไทยเราเป็นอย่างนี้เนี่ยเป็นวิธีที่ไม่ถูกใช่ไหมใช่ไป <laughs> <laughs> ก็คงไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะคะเพราะว่าจริงๆเราควรให้หมอเป็นผู้วินิจฉัยว่าเราเป็นอะไรเพราะบางทีอาจจะรักษาผิดทางก็ได้ถ้ามัวแต่ถามเพื่อนเพราะว่าอาการมันอาจจะใกล้เคียงกันแต่อาจจะเป็นโรคคนละโรคก็ได้เพราะว่าอย่างอย่างที่เราฟังอาจจะสันนิษฐานใกล้เคียงกันแต่ว่ามันจะมีอะไรบางอย่างหรือที่มาที่ไปมีอาการเวียนศีรษะด้วยก็อันนี้คืออันนั้นคือมันเป็นในช่วงเช้า ในช่วงเช้าค่ะที่ตื่นนอนขึ้นมามันจะทุกวันเลยไม่ทุกวันแต่ก็อย่างน้อยอาทิตย์นึงต้องเป็นประมาณครั้งหนึ่งหรือว่าเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งหรือสองครั้งค่ะสาเหตุจากจากการที่เป็นไซนัสไหมไม่แน่ใจคือ <ใจ S 2> ที่ผมถามเนี่ยเพราะว่าต้องต้องคุณคุณคุณนภาเองจะต้องเป็นคนตอบเพราะว่าไม่ได้ไปหาหมอไม่ไม่คิดว่าไม่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรคือว่า รู้ว่าตัวเองเนี่ยมันเหมือนคักในเราเหมือนเราสุขภาพไม่ค่อยดีหรือยังไงนะคะก็เลยพออย่างลุกขึ้นมาตอนเช้ามันก็จะเวียนหัวแล้วเราก็ต้องลงไปนอนอีกแป๊บหนึ่งก่อนเหมือนศีรษะเราจะหนักอะคะ่ะก็ล,ลงไปนอนหลับตาเอ๊ะเราเป็นอะไรอะลุกขึ้นมายืนมันก็จะเซเซๆอย่างเงี้ยไม่สดชื่นเดินไปแล้ว<ะ>ก็ประมาณห้าชั่วโมงเลยอะคะ่ะห้าหกชั่วโมงก็น่าจะพอนะฮะถ้าหลับสนิทจริงๆอ๋อเป็นคนนอนสองจังหวะค่ะฮะ พอประมาณมีนอนสองชังงวะด้วยนะฮะประมาณห้าเหมือนม,มอเตอร์ไซค์ยังไงชอบกลนเลยฮะประมาณห้าทุ่มนี้ค่ะก็จะนอนไปก่อนแล้วก็ตื่นมาีกทีประมาณตีสองตีสามนอนห้าทุ่มตื่นทีสองใช่แล้วก็จะฟังวิทยุหรืออะไรไปสักพักอะค่ะก็จะนอนประมาณตีสี่ก็ตื่นอีกทีประมาณเจ็ดโมงหรือสองโมงโอ้ <laughs> เป็นอย่างนี้ใช่กี่ปีฮะก็เป็นอย่างนี้ตลอดเลยค่ะพอดูทีวีไปพอเริ่มข่าวสามิติมาเนี่ยก็จะเริ่มง่วงละ ห้าทุ่มเริ่มม่วงใช่่คะลงไนอนเล่นๆมันก็หลับเผลอหลับไปหน้าทีวีให้ทีวีดูเราใช่ค่ะไปจนถึงตีสองใช่แล้วก็ลุกขึ้นมาพอหลังจากตีสองคิวเพลงลูกทุ่งจบก็มาข่าวข่าวเกษตรกรตีสี่พอด้วยความที่ตื่นอย่างเงี้ยมั้งค่ะนอนต่อใช่ไหมฮะมีอาชีพอะไรฮะก็ทํางานบริษัทนี่แหละค่ะทางานบริษัทค่ะโอ้ผมว่า สุขภาพจิตเรื่องของการพักผ่อนนี่ไม่พอแน่ใช่ไหมอาจารย์รู้ว่าที่หลับไปนั้นหลับลึกหรือเปล่านะคะหลับแล้วสมองได้พักผ่อนไหมอะไรเงี้ยค่ะสมาก็หลับสนิทค่ะเพราะเป็นคนหลับง่ายอะค่ะหลับง่ายแต่ทําไมถึงตื่นพอถึงจังหวะนั้นมันไม่รู้ค่ะมันประมาณตีสองหรือตีสามนะคะก็ตื่นขึ้นมาคือคือถ้าทําอย่างนี้เป็นประจํามันก็จะฝึกเป็นนิสัยไปเลยไงคะ มันก็เลยทําให้เกิดภาวะอย่างนี้ตลอดจริงๆควรจะฝึกใหม่นะฮะอืมควรจะหลับต่อเนื่องไปเลยหลับต่อเนื่องะเพราะว่าการพักผ่อนร่างกายมันก็เหมือนกับเครื่องจักรนะฮะต้องมีเวลาที่จะได้พักผ่อนฟื้นฟูร่างกายบ้างเสร็จแล้วสุดท้ายตัดสินใจไม่ไปหาหมออยู่ดีไม่ได้ไปหาหมอค่ะเป็นอยู่กี่ปีฮะก็ประมาณเกือบสิปีะค่ะที่มอมาทํางานกรุงเทพเป็นสิปีปล่อยให้น้ำมูกไหล พอมาอยู่ห้องแอร์ค่ะมันไม่ไม่ค่อยมีน้ำมูกเท่าไหร่แล้วค่ะแต่ก็คือมันก็จะมีอาการอย่างนั้นแหละค่ะแบบมีแต่ไม่มากนิดหน่อยไม่ได้ถึงกับเป็นใสๆที่ไหลลงมามันก็จะมีเหมือนน้ำมูกข้นๆได้ตรวจสุขภาพประจำปีไหมครับตรวจค่ะมีอาการอะไรผิดปกติไหมครับก็สมัคหมอเขาก,ก็าจะอะไรค่ะวัดความดันตรวจปอดนะเคยไปตรวจสองครั้งะะอะไรมีวัดความดันตรวจเจาะเลือดตรวจไหมครับเจาะค่ะอ่าแล้วมีอะไรก็ ปกติไม่มีอะไรแต่เราไม่ได้บอกเขาในเรื่องที่ว่าเราเป็นไซนัสหรืออะไรเงี้ยค่ะไม่ได้บอกเพราะมันไม่มีในตารางนะคะว่าอ๋อพอไม่มีตารางตรวจก็ไม่ตรวจใช่ก็ให้เขาตรวจไปตามที่เขาบอกเราค่ะว่าโปรแกรมนี้ตรวจอะไรบ้างเปลี่ยนแปลงก็ก็เป็นค่ะก็ก็ถนเอาใช่ใช้ยาพ่นใช้ยากินเอาใช่ไม่อยากหายเหรอฮะอยากหายสิค่ะอ่าแล้วทํำยังไงฮะทำยังไงก็อืม ก็ลเลยต้องมาเนี่ยคะ่ะก็เห็นอย่างบีมนี่เคยดูในทีวีนะคะว่าเออก็เห็นหนะ้าด็อกเตอร์อธิบายเรื่องทีเฮอะไรต่างๆว่าถ้ากินไปแล้วไปสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายให้ร่างกายไปซ่อมแซม,ม,มตัวเองอะไรอย่างนี้ค่ะซึ่งรู้ว่าทานยาเป็นการรักษาเฉพาะอาการครับมันไม่ได้ให้ให้ร่างกายเราไปปรับตัวเองแล้วให้รักษาใหหายเออถ้าเกิดเจอตัวยาตัวเนี้ย ต้องเป็นยาที่ดีอะไรเงี้ยค่ะเ,เป็นอาหารเสริมที่ดีก็เลยลองทานพอดีพี่ยุพินนะคะที่เธอเป็นก็ถามพี่ทานยังไงเขาบอกว่าเนี่ยพี่ทานได้อยู่อ๋อพี่แล้วมันดีขึ้นเหรอหดีขึ้นงั้นนะ่อยอยากลองมากเลยเ,เชื่อเพื่อนเอาอีก <laughs> ใช่ก็ <laughs> <laughs> เลยลองทานเ,าเดี๋ยวอาจารย์ครับผมย้อนกลับไปนี่อาการไซนัสที่หลายคนปัจจุบันนี้เป็นเยอะเหมือนกันมีสาเหตุมาจากอะไรฮะ ก็คงจะติดเชื้อด้วยนะะคือถ้าเป็นหวัดบ่อยๆเนี่ยนะะมีอาการระคายเคืองอยู่บ่อยๆเนี่ยแล้วปล่อยให้เป็นเรื้อรังอ่ะสักวันหนึ่งมันติดเชื้อขึ้นมามันก็กลายเป็นไซนัสเสบได้ซึ่งสามารถรักษาให้หายขาดได้เหมือนกันจริงๆถ้าเป็นเริ่มแรกนะฮะ,ะหมอเขาก็จะให้ยาปฏิชีวะนะไปฆ่าเชื้อให้ล้างโพรงจมูกอ,มอะไรอย่างเงี้ยมันก็หายได้คือถ้าไม่ปล่อยให้เรื้อรังไงนะคะเสร็จแล้วเขาแนะนําให้ทาน สูตรสีอะไรฮะสีเขียวค่ะก็ทานเช้าสองเม็ดแล้วก็ก่อนนอนสองเม็ดทานอยู่นานแค่ไหนครัทานไปเจดวันนี้ก็เริ่มเริ่มเห็นผลแล้วนะคะว่าเวลาที่เราแปลงฟันนะคะเสดเสมหะเนี่ยนะคะกับน้ำมูกอมันจะออกมาเยอะมากก็ประมาณถ้ากะดูได้ก็ประมาณสี่ช้อนโต๊ะนี่ยนะคะ เป็นอย่างนั้นนะคะทุกเช้าทุกเช้าที่เราแปลงฟันแล้วมือเราก็อยากจะออกถ่ายเสมหะใช่ค่ะมันก็จะออกมาเยอะอย่างนั้นแล้วทุกวันเราเอ้ยเราเป็นอะไรหรือเป็นเพราะยาตัวนี้สีอะไรฮะบอกได้ไหมฮะสีขาวเหนียวเหนียวอะค่ะขาวขาวเหนียวเนียวไม่เขียวไม่ใช่สีเขียวค่ะอ๋อฮะแต่แต่ก่อนเคยเป็นหนึ่งขั้นสีเขียวเลยนะคะที่เวลามันปวดมากๆใช่เพราะผมก็เคยเป็นก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะมาจนถึงสองเดือนพอเข้าเดือนที่สามนะคะมันก็เริ่มลดลง ก็เลยเออแต่เจ็ดวันแรกเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าใช่น้อยลงน้อยลงแล้วก็อาการที่ปวดเนี่ยมันก็ไม่ไม่รุนแรงเหมือนอย่างที่เราเคยเป็นนะคะมันก็ลดลงไปลดลงไปมีใช้ยาตัวอื่นควบคู่ด้วยไหมไม่ได้ใช้แล้วค่ะไม่มีเลยไม่มีเลยเพราะาหมอยาแก้แพ้ก็ไม่เอายาแก้แพ้ก็ไม่ทำไอล้างจมูกก็ไม่ทำละกจไม่ได้ล้างแล้วก็ไม่ได้ใช้ยาพ่นแล้วเพราะมันไม่ปวดเราก็ไม่ไม่ใช้เจ็ดวันแรกเจ็ดวันแรกรู้สึกลดน้อยลง ค่ะก็รู้ว่าว่ามันมีสเตจแตกใช่ค่ะประมาณสักมันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆค่ะจนอันนี้หน่ะทานเป็นเดือนที่สามเดือนที่สามใช่ค่ะอาการก็คือมันก็ไม่ปวดไม่ต้องทานยาไม่ต้องล้างจมูกมันคับครับคืออาการอาการเนี้ยผมเชื่อมีเชื่ออยู่ในโพรงจมูกแน่นอนอมันถึงได้ไม่หายเร็วนะครับไม่ใช่เกิดเรื่องของการแพ้อากาศเท่านั้น ถ้าแพรอากาศเท่านั้นเนี่ยมันไม่ควรจะเร็วนะอาทิตย์สอาทิตย์ก็ควรจะรู้เรื่องออตามสถิติของเราถ้าหากเป็นไซนัสอักเสบแล้วก็คือ6แคปซูลต่อวัน2-3สสัปดาห์นะครับก็จะรู้เรื่องแต่ถ้าเรากิน4ี่แคปซูลต่อวันเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมันก็เลี้ยงเชื้อไปบ้างค่ามันไปบ้างมันก็จะช้านะครับเอามันเต็มที่ไปเลย ในเมื่อของมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยใช่ไหมคนกินถึง14แคปซูลต่อวัน3เดือนครึ่งก็ไม่เห็นเป็นอะไรนะก็กินมัน6แคปซูลต่อวันนะครับก็สักสองสาอาทิตยนะ์อาการเหล่านั้นจะเห็นชัดๆนะว่าดีขึ้นเร็วนะครับอย่างนี้ต้องทานยังไงคะเชา้าคือตอนนี้ <S 3> 3 <S <ๆ S 1> สามเม็ดเหรอคะแล้วก็ไสองสองสองเช้ากลางวันเช้ากลางวันอีกหนึ่งแต่อย่างตอนนี้ดีขึ้นแล้วไม่มีอาการปวดหนักมัน ปวดแต่ไม่มากค่ะปวดไม่มากเสียมหายังมีมีอยู่น้ำมูกยังมีลดลงค่ะลดลงแบบลองลองเัอลองสามชสามไปก่อนนะไอสองสองสองไปก่อนได้สักสองสามอาทิตย์น่นะฮะสองสามอาทิตย์แล้วเราช่วยส่งข่าวได้ค่ะเดี๋ยวส่งข่าวครับเอาละครับนั่นก็คือกรณีของคุณปุณณภานะครับ